คุณยังเป็นธุรกิจที่ให้พนักงานตอกบัตรเช้า ตอกบัตรเย็น สแกนนิ้วเช้า สแกนนิ้วเย็นอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเกิดใช่นะคะ ลองฟังคลิปนี้นะคะ เผื่อว่าคุณจะมีแนวทางหรือว่าได้ไอเดียอะไรบางอย่างมากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วค่ะ ธุรกิจหรือว่าบริษัทในในบ้านเราเนาะมันจะมีวัฒนธรรมมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมนะคะว่าจะต้องตอกบัตร จะต้องสแกนนิ้วจะต้องดูเวลาเริ่มงานออกงานแล้วบางครั้งค่ะ ก็ใช้เกณฑ์ในเรื่องของเวลามาตัดสินคุณภาพในการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เวลาที่ใช้ในการทำงานเนี่ยมันไม่ได้สื่อถึงประสิทธิภาพในการทำงาน มันไม่ได้แบบเป็นตัวที่บอกว่าคนคนนั้นมีศักยภาพในการทำงานจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นจอยเนี่ยเวลาที่จอยอัดคลิปค่ะจอยอาจจะใช้เวลาสักสองชั่วโมงเนี่ยที่จะอัดคลิปได้ประมาณสิบคลิป แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าบางคนค่ะ ใช้เวลาทั้งวันเลยค่ะ อัดคลิปได้สองคลิป คุณคิดว่าเวลามันยังเกี่ยวข้องกับการทำงานอยู่ไหมแทนที่ตอนนี้นะคะ เราจะคอยไปจับผิดว่าพนักงานจะเข้างานกี่โมง และจะออกงานกี่โมงค่ะ ให้เราไปส่งเสริมในเรื่องที่ทำให้เขาอะพัฒนาศักยภาพตัวเองทำให้การทำงานมันมีประสิทธิภาพดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประสิทธิภาพของงานอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาค่ะ ยิ่งบางครั้งบางคนทำงานทั้งวันเลยแต่ไม่ได้งานนะคะกับคนที่เขาอาจจะใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่สามารถสร้างผลงานได้มากกว่าคนที่ทำงานทั้งวันอ่ะ คุณคิดว่าคุณควรที่จะส่งเสริมหรือว่าไปโฟกัสที่จุดไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วสำหรับบริษัทคุณล่ะคะโฟกัสที่จุดไหน ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ